สวัสดีครับพี่น้อง
อลันจะพาทุกคนไปทำอะไรครับ
ไปทำปักประเทศ
เก็บมะเขือเทศ อลันอยู่ประเทศอะไรครับ
เบลเยียม
อืม พาพี่น้องไปเลย ชิมให้พี่น้องดูหน่อยครับ
อร่อย
หืม อร่อยไหมครับ หวานไหม ใส่นี่แล้ว
ดู
พี่น้องดูเหรอครับ เก็บแตงกวาด้วยครับ ดึงเลย <laughs> ไหนอลันถือแตงกวาสิ <laughs> ลูกน่ารักไหม ให้พี่น้องดูสิมีผักอะไรบ้าง อันนี้อะไร
มีผัก
แตงอะไร
แตงกวา
อันนี้อะไรมะ
มะมะมะ
มะเขืออะไร
มะเขือเทศ
อืม อลันวันนี้อลันพาพี่น้องมาเก็บผักที่สวนครับ อลันพาพี่น้องไปดูบ้านอลันหน่อย บ้านอลันทำเสร็จแล้วครับ นี่ มีที่เปิดประตูด้วย
อะไร เอา
<laughs> ผักบ้านอลันมีผักอะไรครับ มีผักสลัด มีมะเขือเทศ มี
มะเขือเทศ
มีอะไรนี่ปาปริก้า
มะเขือเทศมีไหม
นี่ไงลูกมะเขือเทศนะ นี่ นี่ไงมะเขือเทศนี่
ไม่เสร็จ
ยังไม่สุก
ไม่
ไหนในบ้านอลันมีอะไรบ้างไปชี้พี่น้องดูหน่อยมีชั้นวางของอ่ะ อืม บ้านอลันมีชั้นวางของด้วย
มีอันนี้ด้วย
มีอะไรครับ มีเก้าอี้ด้วย ว้าว มีหลอดไฟพลังงานแสงอาทิตย์ด้วย อลันกินอะไรครับ
โอเค
มะเขือเทศ วันนี้อลันพาพี่น้องมาเก็บมะเขือเทศเสร็จแล้ว บ๊ายบายพี่น้องหน่อยครับ
สวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบาย
อลันอยากไปเที่ยวไทยแลนด์อีกไหม อลันจะไปขี่อะไรอยู่ไทยแลนด์
คิดสแลงไปโรงเรียน
อ่าฮะ ขี่กับใครครับ
กับตาลอง
อืม